อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้งๆ ทที่เราทำความดี แต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความเร่าร้อน นั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไป ชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาชาติก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไปตามอัธยาศัย ใครเขาจะด่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้หนี้แล้ว ใครเขาจะนินทาเราก็ยิ้ม เขาเขาจะแกล้งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดี ท่านนอกจากนั้นก็มีจิตน้อมในความเมตตา ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ ทำไมจึงได้โง่อย่างนี้
ไม่มีใครรักเราทั้งหมดหรอกโยม คนรักก็เท่าผืนหนัง คนชังก็เท่าผืนเสื่อ ไม่มีใครมองเราดีทุกคนหรอกโยม ต่อให้เราเดินบนน้ำได้ เขาก็จะว่าเราว่าที่เราต้องเดินบนน้ำเนี่ย ก็เพราะเราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ ต่อให้เรามีล่ม คนที่ไม่รักเรา เขาก็เลือกที่จะเดินตากฝนไปกับคนที่เขารัก ล่มของเราจะไม่มีความหมายอะไรหรอกโยม เพราะเขาไม่ได้รักเรา ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่เดินบนน้ำได้ อุปมาได้ว่าใจของโยมประเสริฐแล้ว ใจของโยมดีแล้ว เมื่อใจเราประเสริฐใจเราดีแล้ว เขามาว่าเราเป็นคนเลว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องด่าเขาเป็นการพิสูจน์ความเลวของเรา ว่าเรายังเลวอยู่นะ ด้วยการกระโดดลงไปว่ายน้ำให้เขาดูว่านี่ฉันว่ายน้ำเป็นเห็นไหม อุปมาดังว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องกระโดดลงไปใน
ฉลาดทางอารมณ์ดีที่สุด ยกตัวอย่างเช่นอะไร คุณจัดการอารมณ์ได้ยังไง เวลาคุณเจอเรื่องที่เข้ามา อย่าเพิ่งตอบโต้ คิดถึงข้อดีข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้น คิดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะเกิดขึ้น นั่นคือสติไง ถ้าคุณมีสติ เวลาคุณตัดสินใจด้วยสติปัญญามันจะมา แต่ถ้าคุณตัดสินใจทุกอย่างด้วยอารมณ์ มันไม่มีแน่นอน ไอ้ตรงสติปัญญานั้นมันไม่ได้ใช้การ เพราะมันทำด้วยอารมณ์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณควรต้องฝึกคือฉลาดทางอารมณ์ ไม่ใช่คนที่เสียงดังชนะนะ ไม่ใช่คนที่ตะโกนด่า คนที่เสียงดัง คนนั้นไม่ชนะนะ แต่คนที่ชนะคือคนที่เงียบแล้วก็ฟัง เพราะเขาจะมีสติมากกว่า และรู้ว่าจะต้องควรตอบโต้ยังไง ให้มันดีในทุกๆฝ่าย เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่คุณควรฝึกในทุกๆวันนี้เลยคือจัดการอารมณ์ และอารมณ์มันเป็นบ่อกเกิดของต้นเหตุหลาย ๆ อย่างที่มันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เข้าใจไหมคือนี่หน่อยแบบไม่สนใจบางคนอาจจะบอกก็ฉันเป็นอย่างนี้ก็ฉันเป็นอย่างนั้นป่ะคุณไม่ได้เป็นแบบนั้น คุณแค่ยังหาทางจัดการมันไม่ได้ แต่ถ้าคุณฝึกตั้งแต่วันนี้ คุณมีวาทศิลป์ในการพูดตั้งแต่วันนี้ รู้จักพูดแล้วก็รู้จักใช้อารมณ์ใช้สติปัญญาของคุณ